สวัสดีครับจากสงครามยูเครนนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่มีความน่าสนใจคือรัสเซียเนี่ยใช้โดรนจากอิหร่านในการโจมตียูเครนมันก็มีคำถามตามมานี่มากมายว่าระดับมหาอำนาจชาติหมีอย่างรัสเซียเนี่ยผลิตโดรนเองไม่ได้เหรอครับแอดมินคิดว่าศักยภาพของรัสเซียยังไม่สามารถผลิตโดรนจำนวนมากๆได้เพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็มีคำถามต่อว่าแล้วทำไมอิหร่านเนี่ยผลิตได้ทั้งที่อิหร่านโดนคว่ำบาตรนี่เหมือนกันเรื่องนี้แอดมินคิดว่าอิหร่านนี่ใกล้ชิดกับจีนมากและจีนไม่ได้โดนคว่ำบาตรจีนอาจมีส่วนในการช่วยเหลือเช่นส่งอุปกรณ์ให้หรือว่าให้คำปรึกษานะครับเราอาจจะเห็นข่าวว่าโดรนของอิหร่านเนี่ยใช้ส่วนประกอบมากมายจากตะวันตกอิหร่านไปเอามาจากไหนก็น่าจะผ่านมาจากจีนนี่แหละครับและจีนมีความรู้เรื่องโดรนนี่อยู่แล้วมีคำถามต่อว่าจีนเนี่ยทำไมไม่ช่วยรัสเซียในการผลิตโดรนเพราะว่าเป็นพันธมิตรกันเราต้องรู้ก่อนว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นต่างคนต่างระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องพรมแดนกันอยู่นะครับในตอนที่โซเวียตล่มใหม่ๆเนี่ยรัสเซียต้องมาง้อจีนช่วยจีนก็กดคอเอาแบบเต็มที่ล็อกคอเอา suยี่สิบเจ็ดทั้งๆที่รัสเซียเนี่ยไม่ต้องการขายนะครับสุดท้ายก็ต้องจำใจเพราะว่ารัสเซียเนี่ยต้องพึ่งจีนแต่รัสเซียก็เก็บเอาไว้สิ่งหนึ่งที่ไม่ยอมให้กับจีนคือเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะครับทำจีนนี่อกหักมาแล้วจนจีนเนี่ยเอาแบบของ suยี่สิบเจ็ด จากยูเครนไปจีนมาซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินจากยูเครนนี่ไปด้วยแล้วก็ได้เทคโนโลยีไปไม่น้อยแต่ว่าจีนก็ยังผลิตเครื่องยนต์เองไม่ได้รัสเซียก็ไม่ช่วยนะครับคราวนี้จีนก็คงกักเทคโนโลยีโดรนกับรัสเซียนี่เหมือนกันมันไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูถาวรจีนก็ต้องการเหนือกว่ารัสเซียนี่แหละครับมันก็เลยทำให้เทคโนโลยีโดรนของรัสเซียเนี่ยยังล้าหลังเอากล้องถ่ายรูปเก่ามาทำบ้างวัสดุเท่าที่จะหาได้ชิปก็อาจจะเอามาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าถามว่าโดรนของอิหร่านนี่เป็นยังไงบ้างสภาพเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าดีกว่าของรัสเซียนี่นิดหน่อยแต่ว่าอิหร่านสะสมไว้เยอะรัสเซียเลยมาซื้อของอิหร่านนี่ดีกว่าเพราะว่าขอจีนไปแล้วจีนไม่ให้นะครับ จากการที่อิหร่านนี่ช่วยรัสเซียนะครับก็มีรายงานว่าอิหร่านไม่เอาตังค์แต่ว่าจะแลกโดรนกับ suสามสิบห้า มีข่าวว่าอิหร่านจะได้ suสามสิบห้า ยี่สิบสี่ ลำซึ่งก็เป็นของอียิปต์ที่สั่งเอาไว้แต่ว่าอียิปต์นี่ยกเลิกออเดอร์ไปนะครับก็เอามาให้กับอิหร่านนี่พอดีแน่นอนว่าอิหร่านต้องการเครื่องบินนี้อยู่แล้วไม่ต้องถามว่าอิหร่านจะยินดีแค่ไหนกับเรื่องนี้บางคนอาจจะคิดว่า suสามสิบห้า ที่อิหร่านจะได้เนี่ยเป็นรุ่นส่งออกมันคงไม่ต่างจาก su27 บรรพบุรุษของมันมากนักมันคงจะสู้เครื่องบิน f-35 นี่ไม่ได้ อันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เครื่องบินมีสองรุ่นคือ รุ่นที่นั่งเดียวกับรุ่นสองที่นั่งมีความต่างกันเยอะ ไม่ว่าหน้าตาจะคล้ายกันก็ตามนะครับ ที่นั่งเดียวเนี่ยส่วนมากเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น เพราะว่ามีความคล่องตัว ส่วนสองที่นั่งส่วนมากเอาไว้ฝึกบิน หรือว่าปรับเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น แล้วก็เครื่องบิน electronic warfare นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่คล่องตัวมากนัก su สามสิบห้า เป็นเครื่องบินที่นั่งเดียวเท่านั้นไม่มีสองที่นั่งนะครับ หน้าที่ก็คือขับไล่สกัดกั้น มีอุปกรณ์เฉพาะ ถ้าเอา su สามสิบห้า มาโจมตีภาคพื้นมันผิดประเภทนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นในยูเครนได้แล้วครับ su สามสิบห้า ร่วงเป็นมะม่วงเดือนหก ส่วน su สามสิบ ของรัสเซียเป็นเครื่องบินสองที่นั่งเท่านั้นไม่มีที่นั่งเดียวนะครับ งานหลักก็คือโจมตีภาคพื้น แม้รัสเซียจะพยายามหลอกว่า su สามสิบ เนี่ยเอาไปขับไล่ได้ มันเป็น multirole หรือว่าเครื่องบินหลายบทบาทก็ตาม แต่ว่ามันไม่ถนัดมากนักนะครับ su สามสิบ มันขับไล่ได้อยู่ แต่ว่าเป็นขับไล่ได้เฉพาะเครื่องบินเล็กช้า พวกเครื่องบินฝึกหรือว่าเครื่องบินใบพัดเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเครื่องบินสมรรถนะสูง su สามสิบ มันสู้ไม่ไหวแล้วครับ โดยเฉพาะกับ f-16 ดูอินเดียนี่เป็นตัวอย่างใช้ไปเจ็บใจไป อิหร่านได้ su สามสิบห้า หลายคนมองว่างั้นงั้น เอาตรงตอนนี้ก็ยังไม่ได้สักลำนะครับ แล้วก็มีข่าวบางกระแสนี่บอกว่าไม่แน่รัสเซียอาจจะให้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ลำก็เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้รัสเซียก็ต้องการเครื่องบินนี่เหมือนกันนะครับ และรัสเซียก็ขึ้นชื่อเรื่องความไม่แน่นอนในการส่งมอบอาวุธนะครับ ยิ่งตอนนี้รัสเซียกำลังลำบากติดพันอยู่กับยูเครนจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ ขนาด ที เก้าสิบ เอ็ม ที่รัสเซียเอามาใช้ในยูเครนเนี่ยก็มีข่าวว่าเป็น ที เก้าสิบ เอ็ม ของอินเดียนะครับที่ส่งมาซ่อม ส่วนรัสเซียนี่เอามาใช้เฉย ส่วนเครื่องบินรัสเซียก็เสียไปเยอะ su สามสิบห้า ถูกยิงตกไปก็ไม่ใช่น้อย มันก็มีโอกาสนะครับที่รัสเซียเนี่ยจะเอา su สามสิบห้า ของอียิปต์ไว้ใช้เอง มันก็ยากเหมือนกันนะครับที่อิหร่านจะได้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ หรือไม่รัสเซียก็จะให้ทีละนิดทีละนิด อาจจะไม่เป็นอย่างที่อิหร่านฝัน ส่วนเรื่องที่อิหร่านจะเอา su สามสิบห้า ไปปะทะกับ israel นั้นยังห่างไกลนะครับ su สามสิบห้า บินไปไม่ถึงแน่นอน ถ้าบินไปถึงก็รอดยาก ในตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องนั้นนะครับ คิดถึงว่ารัสเซียจะให้ su สามสิบห้า มากี่ลำนี่ดีกว่า อิหร่านให้โดรนไป สองพัน ลำ จะได้ su สามสิบห้า มากี่ลำ ถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ยได้ su สามสิบห้า ไม่เกินสองลำเท่านั้นนะครับ ถ้าอิหร่านหวังว่าโดรน สองพัน ลำเนี่ยจะแลก su สามสิบห้า ได้ ยี่สิบสี่ ลำ มันเป็นไปนี่ไม่ได้